ครับพบกับเรานะครับ ช่องพี่นครทองน้องธงไทยนะครับ อ่านี่ก็ พ่อใหญ่ทองคูณนะครับ อ่าให้เลือดกับคุณยายนะครับ อ่า พ่อใหญ่ทองคูณเป็นคนให้เลือดอ่า ยายสายทองนะครับ วันนี้
ทำการเก็บเลือด ของพ่อใหญ่ทองคูณนะคะ เพื่อที่จะไปให้กับ ทาง คุณยายสายทองหรือว่าเปลี่ยนชื่อเป็นป้าสายหยุด เนื่องจากคุณป้าสายหยุดเนี่ยมีอาการเป็นโรคไตนะคะ เมื่อเป็นโรคไตแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดภาวะโลหิตจาง พอโลหิตจางเลือดจางก็ทำให้ป้าเขาอ่อนแรง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการถ่ายเลือดเพื่อที่จะเอาไปให้เขา เพราะว่าร่างกายของคุณป้าเนี่ยสร้างเม็ดเลือดไม่ค่อยดี เพราะว่าส่วนหนึ่งของไตเนี่ยจะทำหน้าที่สร้างเม็ดเลือดนะคะ ก็ได้เลือดของพ่อใหญ่ทองคูณโดยการที่ก่อนที่เราจะให้เลือดอะค่ะ เราต้องเช็คว่าเลือดของทองคูณกับคุณป้าสายหยุดเนี่ยเข้ากันได้หรือเปล่า แล้วก็ความสมบูรณ์ของคุณ ของพายทองคูณนะคะ สมบูรณ์ขนาดไหนเนาะ เม็ดเลือดสมบูรณ์ขนาดไหน เหมาะสมสำหรับที่จะให้หรือเปล่า เราก็ทำการตรวจเลือดไปแล้วเมื่อวาน วันนี้ก็เลยจะทำการเก็บเลือด ซึ่งทำการเก็บเลือดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าทุกคนยังใครยังไม่เข้าใจเรื่องการเก็บเลือดอะค่ะ ที่จริงการเก็บเลือดก็เหมือนการบริจาคเลือดของคนทั่วไปเนาะ ที่จริงก็คือค่อนข้างที่จะปลอดภัย เพราะว่าปริมาณเลือดที่เอาไปเนี่ย เราจะเอาไปประมาณ ยี่สิบ ถุงเนาะ ยี่สิบ ยูนิตอะค่ะ แต่ว่าวันนี้คุณลุงทองพายทองคูณเนื่องจากตัวใหญ่ก็เลยให้ได้ประมาณ ยี่สิบหก ถุงนะคะ ถุงนึงเนี่ยปริมาณประมาณ สี่ สี่ร้อย มิลลิลิตร สี่ร้อย มิลลิลิตรนะคะ ถ้าเขาบอกว่าปกติเนี่ยสามารถเก็บเลือดได้มากที่สุดประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว เพราะฉะนั้นคุณลุงทองคูณเนี่ย ถ้าน้ำหนักประมาณ สามพันสองร้อย อะค่ะ ก็จะเก็บเลือดได้ประมาณ สามสิบสอง ลิตร หรือ หกสิบสี่ ถุงนะคะ ที่จะไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย แต่ว่าวันนี้เราเก็บไปเพียงแค่ ยี่สิบ ยี่สิบหก ถุง เพราะฉะนั้นแค่ประมาณ หนึ่งส่วนสาม ของที่ร่างกายเขาจะเป็นอันตรายอะค่ะ เพราะฉะนั้นไม่จะไม่ต้องกังวลว่ามันจะเป็นอันตราย แล้วก็หลังจากที่การให้เลือดอะเราก็จะทำการให้ยาบำรุง ให้น้ำเกลือนะคะ ทดแทนสารน้ำที่เขาขาดหายไปเนาะ แล้วก็เหมือนการบริจาคเลือดในในคนนะคะ การบริจาคเลือดเอาเลือดเก่าออกไป มันก็จะเร่งให้ร่างกายของเราอะค่ะ ผลิตผลิตเม็ดเลือดใหม่ขึ้นมาเนาะ ซึ่งจะ อ่า ซึ่งเม็ดเลือดใหม่อะก็จะดีต่อร่างกายมากกว่าเม็ดเลือดเก่าๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ร่างกายของคุณลุงอะแข็งแรงขึ้น แต่ว่าหลังจากที่คุณลุงให้เลือดแล้วก็เหมือนคนทั่วไปก็คือให้งดทำงานหนัก แต่ตอนนี้คุณลุงไม่ได้ทำงานอยู่แล้ว ก็คือพักผ่อนอยู่ที่นี่อยู่แล้วทำแผล นั้นก็จะไม่เป็นอันตรายใดๆต่อร่างกายค่ะ อันก็ฝากถึงควานช้างว่า ถ้ายังไงถ้ามี การเชิญชวนให้มาบริจาคเลือด หรือว่ามีการช่วยขอให้บริจาคเลือดให้แก่ช้างต่างๆอะค่ะ ก็ก็ขอให้ทราบโดยทั่วกันละกันว่ามันไม่ได้เป็นอันตรายค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูคุณยายด้วยก็ได้ค่ะ ว่าคุณยายให้เลือดแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะคะ การถ่ายเลือดให้คุณยาย คุณป้าสายหยุดเนาะหรือคุณยายสายทองนะคะ ปกติหลังจากที่เราเช็คแล้วหนึ่งว่าเลือดเข้ากันได้อะค่ะ อันที่สองก็คือก่อนทำการถ่ายเลือดเราจะฉีดยาแก้แพ้ให้เนาะ เกิดมีการแพ้อะไรฉุกเฉินมันจะยาพวกนั้นนะคะก็จะช่วยเหลือช่วยได้เนาะ แล้วก็หลังจากที่เราให้เลือดเนี่ยตอนแรกเราจะให้แบบช้าๆก่อนเพื่อดูปฏิกิริยาการแพ้ของช้าง ถ้าไม่มีการแพ้เนี่ยเราก็สามารถให้เรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆได้นะคะ ปกติก็จะเห็นว่าคุณยายมีอาการอ่อนเพลียนะคะ จะหลับอยู่ตลอดเวลาเนื่องจากโลหิตจาง การให้เลือดในครั้งนี้อะค่ะ ที่จริงมันจะไม่ได้เห็นผลทันตาเนาะ มันจะทำให้เขาสดชื่นกระปรี้กระเปร่าภายในอีกประมาณ สองสาม วันนะคะ ว่าเลือดเขาเข้าไปในร่างกายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่าเลือดเขาก็จะ แล้วเราก็จะเช็คค่าเลือดเขาอีกทีหนึ่ง ถ้าเขาต้องการเลือดเพิ่มเดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งค่ะ ก็ปกติเราก็แทงเส้นที่บริเวณใบหูนะคะ หรือหรือที่บริเวณขาก็ได้ แล้วก็ทำการให้ ให้เลือดค่ะ ตามปกติ ถ้าถ้าถ้าให้ดีจริงๆก็คือให้ภายในหกชั่วโมงหลังจากที่เก็บ อันนี้ก็ดีหน่อยเพราะว่าทองคูณอยู่กับเรา ก็สามารถเก็บจากทองคูณปุ๊บก็ มาให้คุณยายได้เลย ส่วนประกอบต่างๆในเลือดอะค่ะ มันจะยังไม่เสื่อมสลาย ถ้ามันนานไปแล้ว ส่วนประกอบต่างๆของเลือดก็จะเสื่อมไป อันนี้ก็จะดีมาก ถ้าเรามีช้างอยู่ที่เดียวกัน ให้ปุ๊บแล้วก็เก็บปุ๊บให้เลย ตามนั้น ก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามอาการในช่องสองช่องนี้ค่ะว่าหลังจากที่คุณยายได้เลือดไปแล้วจะเป็นยังไง
ครับ
ค่ะ
อ่านี่นะครับ กำลังให้เลือดนะครับถุงที่ ยี่สิบ เท่าไหร่นะครับ ยี่สิบหกนะครับน่าจะเป็น
อีกถุงนะครับถุง
อ่าน่าจะเป็นถุงที่ยี่สิบหกนะครับ อ่านี่ก็เป็นการถ่ายเลือดนะครับเป็นรอบที่สองแล้วนะครับของคุณยาย ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับกดไลค์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้อ่าพวกเราด้วยนะครับหรืออ่า ช่วยกดแชร์นะครับเพื่อบางทีประชาสัมพันธ์นะครับ อ่าให้ท่านใดนะครับอ่าอยากบริจาคเลือดนะครับท่านใดที่มีช้างนะครับอยากจะบริจาคเลือดนะครับช่วยคุณยายก็ อ่าสามารถบริจาคได้นะครับทางเพจโรงพยาบาลเลยนะครับ อ่ามอเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับ